วัดถ้ำกลองเพล อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภู ถ้ำกลองเพลที่องค์หลวงปู่ขาวอนาลโย องค์ท่านได้เคยมาอยู่พำนักจำพรรษา และตอนนี้ได้บูรณะ ทำหลังคาขึ้นมาใหม่ ถ้ำกลองเพล เมื่อครั้งก่อนจะมีแต่ก้อนหิน ก้อนหินพิงกันหรือว่าก้อนหินที่ ชนกัน หลังจากนั้นหลวงปู่ขาวก็ได้มาอยู่จำพรรษา ต่อมาได้สร้างเป็นวัดและบูรณะ ถ้ำ ทำถ้ำนี้เป็นพระอุโบสถ ทำสังฆกรรม สวดฟังสวดพระปฏิโมกข์หรือว่าบวชพระก็ได้ที่ถ้ำแห่งนี้ วัดถ้ำกลองเพล จะมีกองใหญ่อยู่ประจำถ้ำ